งสัยจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นคลองหรือว่าคลองอยู่ด้านนู้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะขับรถลงไปดูด้านนี้ดีไหม
ไปดูก็ได้ค่ะ หมายว่าตรงนี้มันไม่ใช่ของ
อืม
เป็นพื้นที่
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ซีเรียสเพราะว่า ไม่ได้จะมาทำการเกษตร
หรือว่าคลองมันเป็นคลองตรงนี้ที่แกว่า
ตรงนี้มันเป็นคลองอยู่แล้ว ถ้าเราจะมาอยู่จริงๆเราต้องใช้น้ำบาดาลอยู่แล้วนะคะ เรื่องธรรมดา
ไม่ว่ามันเป็นที่ยังคลองเลยตรงนั้น
มันเหมือนเป็นสันอะไรสักอย่างเนาะน้องใหม่
ใช่หัวหน้าตรงนั้นแหละคลอง
หรือว่าเราจะเดินไปดูไหมไกลไหม
เดินไม่ไกลค่ะ
เดินไปทางไหนเดินผ่านลงไปเลยเหรอ
นี่ค่ะหัวหน้าตามถนนตรงนี้ดีกว่า
เราก็ไม่เดินเลียบจิ๊ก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 ตรงนี้ไป
มันจะเดินยากนะคะหัวหน้าหัวหน้าหมายว่าใช่แน่นอนเลยถ้าหัวหน้าซื้อมาหมด แล้วมันจะเป็นคลองอยู่ข้างหลัง หมายคิดว่า
เราต้องไปพิสูจน์ เราก็เดินตัดไปไม่ได้เหรอน้องใหม่
มันเดินยากไหมคะมา
ใหม่ดูสิแค่ขนาดเขามาไถให้เรียบร้อยแล้วยัง ลำบากขนาดนี้แล้วเราต้องมาปลูกอะไรในนี้ <laughs> เราจะลำบากขนาดไหน
หัวหน้าปลูกหญ้าเนเปียหัวหน้าเอาแพะมาเดินกินเลยโอ้ไม่ได้เขาบอกว่า หญ้าเนเปียน่ะ ถ้าเหยียบแล้วมันจะไม่ค่อยขึ้น เราต้องตัดตัดตัดให้มันกิน
อ่า ไม่ต้องเลี้ยงหรอก เหนื่อย
<laughs> เลี้ยงกระต่าย
นี่ใหม่เราต้องเดินขึ้นตรงนี้เหรอ
หัวหน้าว่ามันเป็นคลองไหม เราจะเดินมาเสียเปล่าไหม
วันก่อนพี่มาพี่ไม่ได้ใส่รองเท้าอันนี้มาเว้ย
มาเดินป่า
เอ้ยมันเป็นคลองจริงด้วยเว้ยใหม่
ใช่ไหมหัวหน้า
ใหม่ดูสิ
อ๋อ
มันเป็นคลองจริงด้วยแต่ไม่มีน้ำสักแอะ
หรือเขาจะปล่อยน้ำหัวหน้า
ปล่อยได้ยังไงอะใหม่มัน
ปล่อยน้ำจากไอ้นั่นไงเขื่อนโอ้ ตรงนั้นน่ะ
แต่อันนี้มันสูงนะใหม่
เราต้องเดินไปดูเดินไปจากนี้
เดินไปตามคลองเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ่ายวิดีโอแล้วเนาะ
ถ่ายอยู่ค่ะ
ใหม่เอากล้องใหม่ถ่ายรูปธรรมดาให้หน่อยว่ามันเป็นคลองจริงๆด้วย
กล้องอยู่ในรถ <laughs> ไปค่ะ
อาจารย์โจ้ก็บอกอยู่ว่ามันเป็นคลองแต่พี่ก็ว่ามันไม่เห็น เอา
หัวหน้านี่มีถนนไปเราลองเดินไปดีไหม
อืม
จะได้รู้ไงคะหัวหน้า
อ๋อนี่ไงเราก็เป็นถนนตัดผ่าน
หัวหน้าเขาทำเขาทำนา
เออ
หัวหน้าตรงนี้มันเป็นนาชาวบ้าน
โอ้ เออใหม่
แสดงว่าถนนเส้นนี้มันจะเป็น
เฮ้ยนี่มันต้องเป็นถนนนี่ เห็นไหมใหม่น่าซื้อไหม
อืมอืม
ใหม่มากโอเคไหม
อ่ะ
นี่ โอ้ที่นาแบบอย่างงามนี่ ใหม่ดูซิถ้าเป็นที่นาเนี่ยอย่างหลุมเลยอ่ะ
อู้เขียวมาก โอ้หัวหน้า
อันนี้แบบสุด อ๋อมันก็เป็นอ๋อมันเป็นคันเนาะเหมือนทำอันนี้มันเป็นคันเลยอ่ะ
เหมือนถ้าไม่คิดว่า ถ้าน้ำท่วมมามันต้องไหลไปตามคลองก่อน
อืมโอ้ย
ใช่ไหม กว่าจะเข้าสวนตรงนี้
ท่วมก็ปล่อยมันท่วมเถอะใหม่ถ้ามันท่วม ระดับขนาดนี้แม่น้ำมูลอ่ะน้ำมันเยอะมันเอาไม่อยู่อยู่แล้วแหละ เอออันด้านนี้งามเว้ย
อุ้ยหัวหน้าบรรยากาศดีมากเลย
เออเออ
ลมเย็น
เป็นยังไงบ้างคะแม่บรรยากาศดีมากไทยได้บรรยากาศอยู่เนาะ
นี่นี่
เออ เอ้ยเขาถ่าเว้ย
รอดูโฉนด
พี่พี่จะจองที่เหลืออีกไร่ละห้าร้อยเอาไว้เขาเขาจะยอมให้กูจองไว้ไหม
<laughs>
เขาไม่ อืม
ไร่หนึ่งมันนิดเดียวเองเนาะ แสดงว่า
มันก็ดูอย่างนี้มันดูนิดเดียวแต่ว่า ใหม่มันคิดดูนะ คือพี่ไม่เหมือนใหม่ไงพี่เป็นคนเมือง
อ๋อ
พี่เคยมีที่ที่ตัวเองเป็นเจ้าของแค่ห้าสิบสี่ตารางวาคือบ้านจัดสรรเข้าแมวดิ้นตาย
อืม
ปัจจุบันอยู่บ้านพักค่ายไม่มีที่เลย ยิ่งใหม่อยู่คอนโดยิ่งไม่มีที่เลย
<laughs> ใช่ด้วยหัวหน้า
มันก็ดูแลยากนะขนาด
อืม
แต่ก่อนพี่มีบ้านห้าสิบสี่ตารางวาเราก็ยังไม่สามารถเก็บให้มันเนียบได้ทุกที่ เฮ้ยแต่ตรงนี้มันเป็นทางโค้งๆว่ะ แต่ที่เรามันอยู่ตรงนั้นนะ
แสดงว่าในสะพาน
อ๋อแสดงว่า
นี่ไงหัวหน้า
แสดงว่าคลองอันนี้เนี่ยมันจะพาดผ่านข้างหลังในส่วนหนึ่งของที่ตรงนั้น อ๋อ ในในส่วนเนี่ยในส่วนของที่ที่มีการไถอันนี้เนาะน้องใหม่เนาะ
อืม
แสดงว่าที่เราที่เราจะซื้อเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ติดคลองตรงนี้
ตรงนี้จะติด
ตรงตรงนี้มันเป็นที่คนอื่น
อ๋ออันนี้
ที่ชาวบ้าน
อันนี้คือที่ชาวบ้านแล้ว
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าไหม
แต่ว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมไหมคะหัวหน้าตรงนี้
ไม่ดู
โอ้หัวหน้า เป็นบ่อน้ำ
นี่มันบ้านใครวะ
เป็นบ้านชาวบ้านนะ เพราะว่าเขาทำนาอยู่ข้างหลังเขาต้องมาซื้อ ตรงนี้หรือเปล่า หัวหน้าบ้านชาวบ้านจริงๆ
อืม
อ๋อ มันมาอย่างนี้นี่เอง หรือเป็นนาหัวหน้า
นั่นเป็นนาเพื่อน
นาเพื่อนหัวหน้า
อ๋อ
เออหัวหน้าตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยเหมือนแกทำนาอย่างนี้ไหม
มีคนอยู่ไหม
หัวหน้าดูข้าวแบบเขียวมาก
มีคนอยู่ไหม
ไม่มี
เดินเข้าไปดู
โอ้หัวหน้าข้าวแบบเขียวมาก
ดินน้ำมูลเนาะ
อืม
นี่ขนาดยังไม่ถึงหน้าฝนเลยเว้ยใหม่หรือว่าถึงแล้วอะ ไม่ถึงนะมันเป็นแค่หน้าหนาวเองนี่
ยังหัวหน้า ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันมีน้ำไงเนาะ ขยะเต็มเลย ทำไมรกจัง
<laughs>
ทำไมไม่เก็บกวาดให้มันดีๆบ้างเหรอ นี
เออ่นี่บรรยากาศดีมากเลยหัวหน้า โอ้
เออ เป็นไงล่ะน้องใหม่อยู่บ้านสวนกับป้าป้า
ยหัวหน้าแบบตอนเย็นบรรยากาศดีมาก หัวหน้าดูในโทรศัพท์หัวหน้า
อืม ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะ ตอนนั้นเราอยู่ตรงไหน นู่นตรงนู้น
เราจะเดินกลับทางไหนดีน้องใหม่ เราก็เดินกลับทางอุ้ยเดินกลับทางนี้ได้นะ
โอ้ได้จริงๆด้วยหัวหน้า
เออเดินขึ้นอันนั้นเว้ย
เราก็ผ่านตรงนั้นไปเนาะ
เออ เฮ้ยใหม่ น่าซื้อทั้งผืนเลยนะได้ไหมเนี่ย
ต้น
ตังตังตัง
เนี่ย <laughs> ตังตังอยู่ไหน
ตัง
นี่ไงหัวหน้าน้องหมวยติดนายสิบได้ตังค์พอดี
ฮะ
<laughs> น้องหมวยติดนายสิบได้ตังค์พอดี พี่อ้วนแกไม่เอา <laughs> ดีไหม พี่อ้วนแกไม่เอา แกให้เราใช่ไหม
พี่ต้องสูญเสียน้องใหม่กลายเป็นตำรวจ
<laughs> หัวหน้าตรงนั้นเขาทำอะไรนะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
มีรถวิ่งด้วย
ใช่
ทำไมมันวิ่งสูงขนาดนั้นนะ เป็นถนน
เขาดูดทรายมั้ง แต่ข้าวสวยมากหัวหน้า
อันนี้ถือว่าสวยใช่ไหม
ใช่บ้านใหม่นี่ไม่มีนะเขียวๆแบบนี้เนี่ย
เอ้าจริงอ่ะแล้วมันแล้วมันไม่เขียวแล้วมันมีข้าวเหรอใหม่
ใช่ มีค่ะแต่มันก็จะเป็นแบบเหลืองๆเหลืองนิดนึงไม่ค่อยมีน้ำอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ
นี่เนี่ยนี่ก็อันใหม่ๆ
แต่อันนี้คือใหม่เพิ่งเคยเห็นนะนี่ คือแบบ
ใหม่ไม่ต้องตื่นเต้นนะจ๊ะสำหรับการเห็นนาข้าวไม่ต้องตื่นเต้นนะจ๊ะใจเย็นๆใหม่ผู้เป็นคนในเมือง
<laughs> ใช่จริงด้วย โอ้หัวหน้า อ๋อเขาใช้รถหรือเปล่า เนี่ย เหมือนเขาใช้รถปลูกเลยหัวหน้า
อ๋อ
นี่นี่ คือระยะมันได้นี่
คือถ้าที่มันเรียบมันไม่มีหินก็เอารถลงได้อะนะ ใหม่คิดดูนะถ้าพี่มาซื้อที่นาเนี่ยมันต้องเป็นหลุมขนาดนี้แล้วพี่จะอยู่ยังไง
ไม่ต้องเอาค่ะที่นาหัวหน้า
อ๋อ นี่นะคะเราก็มาทะลุ ที่ของเราตรงนี้อีกหนึ่งรอบ
อันนี้เป็นอะไรโอ้หัวหน้าเป็นลำธาร
เป็นลำธารอีกแล้วเหรอ
หัวหน้าเป็นคลองใหญ่เลยข้างล่างอะ
ทำไมมันมีลำธารหลายลำธารจัง
หัวหน้าเหมือนเขาสูบน้ำ
อืม
เขาสูบน้ำขึ้นมานะหัวหน้า
ไม่อันนี้มีคนทำบันไดไว้ด้วย
หัวหน้าเขาสูบน้ำขึ้นมาจากข้างล่างมาใส่ตรงนี้
อ๋อแสดงว่าเขาสูบน้ำจากตรงนี้มาใส่ตรงนั้นเนาะ อ๋อ
จริงด้วย
อ๋ออันนี้มันสำหรับการสูบน้ำ มีผ้าห่มด้วยแสดงว่ามีคนคนเคยมานอนตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
<laughs>
โอ้ยมานอนทำอะไรในนี้วะ
หาปลาหรือเปล่า
ไม่เราจะออกตรงไหนดีตรงนี้
ออกตรงนี้ก็ได้หัวหน้านี่แหละนี่แหละ
มันจะได้เหรอวะ
ได้ได้หัวหน้า
ดีนะที่ชุดเราใส่ชุดนี้มา
<laughs>
ดูนะคะลูกน้องบอกว่ามาได้มาเลย ระวังนะน้องไหนระวังกิ่งไม้ นี่ แนะนำว่าเราควรที่จะซื้อทั้งหมด แต่นี่ไปโน่น ตายแล้วไปเอาเงินจากที่ไหนเลยเนี่ย ไม่เราเดินข้างๆตรงนี้ดีไหม
ดีค่ะหัวหน้า
น่าจะเดินง่ายกว่านะ
จะได้เดินง่าย เขาแบ่งไว้แล้วนี่
อืม
แบ่งให้มัน เป็นล็อกเป็นล็อก เหมือนเขาจะทำบ้านจัดสรรเลย
อ๋อแกซื้อที่จากชาวบ้านมาเสร็จแกก็ ให้น้องชายพี่โจ้เนี่ยทำการแบ่งโฉนด
อืม
แล้วแกก็ขาย
แก
เออแต่ว่าที่สามไร่ด้านโน้นน่ะดีเนาะติดน้ำ แต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็ติดคลองถึงคลองจะยังไม่มีน้ำก็ตามทีเถอะ
ด้าน ด้านไหนตรงของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงใหม่ จริงๆข้างหลังตรงนี้นี่ก็คือติดน้ำนะเว้ย
หัวหน้าเขาทำนาตรงนั้นอีกต่างหาก
นี่ไงใหม่ หลังที่ตรงนี้ก็คือน้ำนี่ อุ้ยที่ตรงนี้ก็น่าเอานะเว้ยใหม่
หัวหน้าน่ะ
ตรงนี้ติดน้ำเลยดูดิ
หัวหน้าเป็นน้ำอะไรนี่ เป็นคลองไหม
โอ้มันเป็นเหมือนเป็นบ่อน้ำเลย
มันเป็น เป็นบ่อน้ำเฉยๆหัวหน้า
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ หรือว่าเป็นคลองวะ
เห็นควรซื้อทั้งแถบ
หัวหน้า น่ะเขาทำนาตรง
ใหม่พี่รู้แล้ว พี่ก็จะซื้อแบบนี้ ซื้อตรงหัวมุมกับซื้อตรงนี้ดีไหม
ตรงไหน
ไร่หนึ่งแม่บอกว่าเอาสองไร่แม่จะซื้ออันหนึ่งพี่จะเอาตรงนั้นแม่พี่เอาตรงนี้ดีไหม
โอ้
<laughs> ตรงกลางก็เหลือไว้ก่อน
แล้วตรงกลาง <laughs> แล้วก็หัวหน้าเนี่ยเป็นที่ชาวบ้านเขาทำนาตรงนั้นน่ะ
อ๋อมันเป็นนาบ่ใหม่
ใช่ค่ะ หัวหน้าน่ะทำข้าวอีกแล้ว
อืม
แต่เหมือนจะเพิ่งทำ แสดงว่าเขาเขาเฮ็ดคลองไว้หมดเลยเด้หัวหน้า
อืม พลิกพลิกพลิก
ไม่พาหัวหน้ามาลำบากหรือเปล่า
พี่ว่าตรงนี้มันน่าจะโอ๊ย มันน่าจะเป็นทางสาธารณะเนาะ
หัวหน้ามันเป็นคลองจริง
ใช่เพราะว่าเป็นทางสาธารณะแล้วก็เป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยคลองไปตรงนี้ อ๋อไม่รู้แล้วหัวหน้า
แต่ว่าฝั่ง
สามไร่สามไร่แบ่งยาวตรงนี้
ใช่
แล้วก็แบ่งยาวไปอย่างนี้
ใช่ คือด้านนี้อาจารย์โจ้น่ะแกครอบครัวอาจารย์โจ้ซื้อไง
อ๋อ หัวหน้าเป็นคลองจริงๆ
หรือใหม่หรือว่าเราจะเอาล็อกนี้วะ
เนี่ย
ล็อกนี้ก็น่าสนใจนะใหม่เพราะว่าตรงล็อกนี้ก็ติดน้ำไง
แต่ เอาล็อกนั้นแหละอย่างน้อยข้างหลังก็ติดน้ำหมายคิดว่าตรงนี้นี่เป็น
นี่ไงล็อกนี้ไง ล็อกนี้ก็จะสูงกว่าล็อกนั้นนะใหม่
สูงกว่ายังไงคะ ถ้าน้ำมานี่ของเราก็จะหมดเลยหัวหน้า น้ำ ทะลักขึ้นมาตรงนี้
เพราะว่าเสานี้คือเสานั้นมันคือถนนสาธารณะ ส่วนตรงนี้ก็ล็อกหนึ่ง แต่ล็อกนี้ก็สวยนะเว้ยใหม่
อ๋อ เหมือนหัวหน้าจะเอาตรงนี้
ใช่มันเป็นล็อกนี้มันติดติดน้ำตรงนี้ไงล็อกนี้ก็สวยนะพี่ว่า ใหม่ใหม่ลองคิดดูนะถ้าถ้าใหม่เอาล็อกนี้นะ
เหมือนหัว
ใหม่ตรงนี้จะเป็นทิศเหนือ เห็นไหม เหนือ ตะวันออกอยู่ด้านนี้ตะวันตกอยู่ด้านนี้ จริงๆตรงเนี้ยดีว่ะ แต่ว่าถ้าไม่ติดว่ามันเป็นมุมแต่ความจริงตรงเนี้ยมันเป็นน้ำเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยตรงนี้ก็โอเคนะ เออตรงนี้มีคนเอาหรือยังเนี่ย
หัวหน้า ตรงนี้ก็คือ
เสาหลักเสาหลักตรงนั้นคือมันเป็นถนนสาธารณะน้องใหม่
ตรงนี้ ค่ะสองอันนั้นเนาะ
อืม
แล้วทีนี้อันนี้เป็นที่ยาวมาถึงนู่นไหม หรือตรงนี้
น่าจะน่าจะตรงนั้นแหละ
เนาะ
นี่ตรงนี้
แต่เสาตรงนั้น
พี่ว่าล็อกนี้ก็โอเคนะน้องใหม่ล็อกเนี้ย เพราะว่ามันติดน้ำนี่ไง
เขาแบ่งยังไงตรงนี้นี่ เสาตรงนั้นไหม จะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่เนาะ
ไม่รู้หรือว่าทางเขาเจ้าของเขาเก็บไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวพี่จะถามอาจารย์โจ้ว่ามี
ตรงนั้นเป็นอะไร หัวหน้าแม่ขอเดินไปดูตรงนี้หน่อยนะ
ล็อกนี้มีคนเอาหรือยัง
เหมือนข้างหลังจะเป็นคลองอีกหรือเปล่า หัวหน้ามันเป็นคลอง
โอ้ยด้านนี้แบบ ด้านนี้แบบดีอ่ะ เอ๊ะหรือว่าที่เขาซื้อไปแล้วคือล็อกนี้วะใหม่
หัวหน้ามันเป็น
เออมันเป็นตัวยูเลย
เนี่ย คลองน้ำรอบไปอย่างนี้เลย
เออมันเป็นสี่เหลี่ยม โอ้แสดงว่าที่ตรงนี้ก็ติดน้ำฝั่งด้านนี้ก็ติด
ใช่ คือฝั่งด้านนี้ถ้าหัวหน้าซื้อยาวมานี่ยังไงก็ต้องได้ ทำเกษตรตรงนี้ปลูกปุ้งปลูกผัก
ไม่รู้มีคนซื้อไปหรือยังตรงนี้ เงินนันเนี่ย
ไม่ว่าไม่ไรหนึ่งอยู่บ่ตรงนี้ ปักตรงไหน
พี่ชอบตรงนี้นะน้องใหม่
หรือว่าที่ตรงนี้หัวหน้า
นี่แหละที่ตรงนี้นี่แหละ
หัวหน้าตรงนี้มันเหมือนไม่สี่เหลี่ยมนะหัวหน้าเห็นเสาตรงนั้นไหม
อ๋อเออเออใช่ใช่
น่ะแสดงว่าตรงนี้นี่ก็เป็นที่สาธารณะ หรือเปล่า
ไม่แกบอกว่าถ้ามันไม่สี่เหลี่ยมก็คือรูปแบบมันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยม
ที่ไม่ใช่ อ๋อมันจะเป็นลักษณะนี้
เออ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 บางอันก็จะเกินราคาสามแสนอยู่คือถ้ามากกว่าหนึ่งไร่
อืม
แต่พี่ว่าตรงนี้โอเคนะ หรือยังไงหรือหมายว่ายังไง
ไม่อยากได้ใกล้ๆ <laughs>
แต่นี่ติดน้ำนะ
แต่ก็ดีติดน้ำ
ติดน้ำข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลย แต่จริงๆนะการมีน้ำข้างหลังเนี่ยไม่ดีน้ำมันต้องอยู่ข้างหน้า
ทำไมคะหัวหน้า
มันเป็นหลักฮวงจุ้ย
อ๋อ
ใช่ น้ำมันต้องอยู่ข้างหน้าไม่ใช่ข้างหลังแต่อยู่ข้างๆเนี่ยโอเคแต่เผอิญมันมีอ้อมหลังด้วย
อืม อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเวลาการจัดบ้านเนี่ยต้องจัด คือท่านเราจะทำจริงๆคือเราก็จะต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ให้เรียบ ให้หมดให้สว่างให้หมดเพื่อให้เห็นคลองข้างล่าง
อืมอืม
ตรงนี้มันจะกลายเป็นหน้าบ้านแทน
ถ้าเราเอาตรงนี้ออก ก็มีชาวบ้านอยู่ตรงนั้นอีก หัวหน้าก็มองเห็นชาวบ้าน
ก็ใช่ไงก็คือเราก็นั่งเป็นเป็นบ้านเลียบคลองไง
ข้างหลังก็เป็นป่า
อืมก็เป็นป่าก็ดีออก สมัยพี่อยู่เมืองเลยเป็นป่าเยอะกว่านี้อีกนะไหน
อืม
โอเคนะ โอเคนะ น้องใหม่ชอบอันนั้นเหรอ
ไม่ชอบอันนั้น
แต่ว่าพี่น่ะชอบอันนั้นต่ออันนั้นนะ เพราะว่าถ้า
แล้วก็ต่ออันนั้นหัวหน้า
แล้วก็ต่ออันนั้นเพราะว่าถ้าไม่ต่อกันเนี่ยมันจะไม่ได้
ใช่ค่ะ คลองน้ำ
คลองข้างหลัง
แสดงว่าหัวหน้าคลองตรงนี้ยาวมาเนี่ย มันจะมา
อ๋อ
ตรงนี้เลยมันจะมาหยุดที่ตรงนี้นะน้ำ
อืม
แล้วเขาก็สูบน้ำขึ้นไปทำนาตรงนั้น
อืม
แล้วก็สูบไปทำนาตรงนั้น
อืม แม่ก็บอกว่าใกล้น้ำก็ดี
มันถ่วม
ก็ไม่เข้าใจแม่เหมือนกันว่า
ทำเกษตรไง
จะทำเกษตรเหรอ
ปลูกผักไงคะหัวหน้า
ปลูกผักก็ใช้น้ำบาดาลสูบขึ้นมาลดคือเก่า ใคร
อืมมันมัน
ก็คงต้องใช้น้ำบาดาลนั่นแหละมั้ง คือเราไม่ได้จะทำนาเป็นไร่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปลูกผักก็ผักโอ้ยปลูกพอประเจาะประแจะไปงั้นแหละ
เผื่อได้นี่ไงหัวหน้า ปลูกต้นสตรอเบอรี่ข้างหลังตรงนี้ ทำสวนทำสวนองุ่นทำไร่องุ่นนี่โอ้ย
ด้านนี้พี่ก็ชอบนะเว้ยใหม่เพราะว่าหน้าทิศมันหันหน้าไปทางทิศเหนือ
หันหน้าไปทางทิศเหนือ
อืม คือหน้าที่มันหันหน้าไปทางทิศเหนือเลยอ่ะ
หัวหน้า โอ้จริงๆบ้านน้องใหม่ก็หันไปทางทิศเหนือ
ก็มันเหมาะกับคนไทยค่ะ
อ๋อ
คือถ้าหน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือนี่เหมาะกับบ้านเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อน แต่ว่า
อืม
ถามว่าเวลาซื้อที่เนี่ย ถ้ามันมีความจำกัดมากๆเนี่ยถ้าถ้าที่แคบๆนะมันต้องต้องเอาประมาณนั้นแหละใหม่แบบบ้านจัดสรรบ้านอะไรนี้น้องต้องหันเลือกหน้าทิศไปทางนั้น แต่ถ้า
หัวหน้า
แต่ถ้าเราซื้อที่ใหญ่ๆที่ที่มันกว้างอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราคิดว่าเราจะมาสร้างบ้านใส่น้องก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าที่เรากว้างเราหมุนหน้าบ้านไปด้านไหนก็ได้
อืม
เข้าใจปะ
หัวหน้าถ้าสมมุติหัวหน้าเอาตรงนั้นจริงๆหัวตรงนั้นอะข้างหน้าหัวหน้าก็จะสร้างบ้าน
ตรงไหนตรงนั้นน่ะเหรอ อืม
หันไปทางทิศเหนือ
คือพี่มองพี่มีความรู้สึกนะว่า
ได้นะ
ถ้าพี่อยู่ตรงนั้นเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าถ้าพี่ทำธุรกิจพี่จะต้องรุ่ง แต่ถ้าพี่อยู่มุมนั้นพี่มีความรู้สึกว่า พี่มานอนแล้วพี่จะสบาย
อ๋อ
เออตรงนั้นน่ะเหมาะกับการพักผ่อน แต่ว่ามันอยู่มุมไงมันค่อนข้างอันตรายนะในมองพี่มองแต่ว่าความจริงมันก็มี
ค่ะ
คันน้ำกั้นอ่ะ
อืมอืมอืม ตรงนั้นก็พี่ปืน
ในบ้านหลังน้อยๆนั้นเป็นบ้านน้องชายอาจารย์โจ้นี่ที่อาจารย์โจ้ก็คือ
น้องชาย
มุมนี้แหละแต่แกบอกว่าแกยังไม่จ่ายเงินแกจองไว้จองไว้แบบยังไม่จ่ายตังค์
จองไว้เหมือนหัวหน้าใช่ไหมคะ
กูก็ยังไม่มีโอกาสจองเลยว่าจะจองสักสองร้อยห้าร้อยจอง ไม่พี่ก็ชอบนะตรงนั้นมีความรู้สึกมันเย็นมากเลยอ่ะ
เย็นเย็น มีคลองน้ำพร้อม
เออมีคลองน้ำพร้อม ตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณะแต่ว่า เราก็แฮปได้อ่ะไหม
แต่หมายว่าที่ตรงนี้สวยมากเลย
เราควรจะซื้อติดกันทั้งแถบเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าซื้อหัวหน้าซื้อต้องซื้อติดกัน
หมายว่ามัน สามไร่ไหมไหม สามไร่ไหมหรือว่าสองไร่
น่าจะสอง สาม สามไร่เหรอหัวหน้า เป็นสี่ดิ
เงิน
เงินอยู่ไหน
เงินอยู่ไหน
ไม่พร้อมควัก สิบบาท
<laughs>
<laughs> อาจารย์โจ้จองไว้สิบบาท
ไม่เป็นไร คือ ซื้อปล่อยซื้อที่ดินนะพี่ว่ามันไม่ปล่อยหรอกแต่ว่าธอสเราต้องซื้อบ้านใส่ก็ซื้อบ้านน็อกดาวน์นั่นแหละมาใส่
อืม
สมมุติว่าโควต้าเรากู้โควต้าเรา ใหม่คิดดูนะถ้าสามที่คือสามไร่ก็คือเก้าแสน
อืม
ก็ประมาณล้านหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็บ้านน็อกดาวน์อีกสักห้าแสนประมาณล้านห้า ประมาณล้านห้าก็คือ เวลาที่จะกู้ได้ก็คือเงินเหลือก็คือ พันละล้านน่ะพันละหนึ่งล้าน อืม
อืม
เพราะว่าตอนพี่กู้บ้านสากู้ซื้อบ้านสาลินนะ ตอนนั้นพี่มีเงินเดือนแค่เท่าไหร่เองรู้ไหมไหมหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
เท่าไหร่
พี่กู้ซื้อบ้านราคาล้านสี่แรกๆพี่ผ่อนแค่เดือนละสามพันเอง
อืม
ตอนนั้นดอกเบี้ยไม่ได้ถูกขนาดนี้นะ ตอนนั้นดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดห้า แต่ดอกเบี้ยปีนี้นะใหม่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ใหม่รู้ไหมดอกเบี้ยบ้านธอส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราค่าโอน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
<laughs>
พี่ว่าพี่จะต้องไปทำการ
นี่แหละตรงนี้แหละไหมว่า
ทั้งแถบเลยเนาะใหม่เนาะ
ใช่
ทั้งแถบเลย
อย่างน้อยก็มีข้างหลัง
ควรจะทั้งแถบเลย แล้วก็ซื้อบ้านน็อกดาวน์มาใส่
แต่ตรงนั้นมันเย็นมากเลยเนาะหัวหน้าเนาะ
ฮะ
แต่ตรงนั้นมันเย็นมากเลยเนาะแต่ถ้าซื้อหัวหน้าต้องซื้อยาวอย่างนี้เลยโอ้นี่หรือเปล่าหัวหน้า
อืม หรือจะเอามุมนั้น
หัวหน้าหมายว่าที่มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมมันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู
อืมใช่ใช่ ใช่ที่มันไม่ใช่สี่เหลี่ยม
เป็นเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้หรือเปล่าไม่ยันน้ำ
พี่มีความรู้สึกว่าถ้าเราเอามุมนั้นเนี่ย เหมือนเราไปปีกวิเวกยังไงก็ไม่รู้อ่ะไหม
อยู่คนเดียว
ใหม่ก็อย่าลืมสิว่าข้ามถนนตรงนี้ไปมันก็คือฝายนะคลองน้ำใช่ไหม
ค่ะ
เออเดี๋ยวเราเดินไปดูไหม มันก็คือข้ามถนนตรงนี้ไปมันก็คือฝายน้ำมันแบบใหญ่
หมายว่าตรงนี้แหละที่มันจะเจริญนี่ตรงนี้ก็รีสอร์ทนี่
แล้ว เออใช่ใช่ใช่เออลืมไปเวลาเราลากเสาไฟฟ้ามาเราจะไม่ต้องเดินไกลเนาะใหม่เนาะ
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมอ้าวได้กดอัดหรือเปล่าถือมาเฉยๆ
อัดอยู่ค่ะหัวหน้ายี่สิบสี่นาที
เฮ้ยใหม่
อี พีสามละ
ตอนพี่มาดูกับอาจารย์โจ้มันก็จะมืดๆเนาะ
อืม
แกก็บอกเป็นคลองน้ำแต่พี่ก็ไม่ได้ใส่รองเท้าที่มันแบบตะลุยขนาดนี้ไง
ค่ะ
มากับใหม่นี่มันสุดยอดจริงๆ
อืมนี่แหละหัวหน้าใหม่ไปไล่ไปนาใหม่ก็อย่างนี้แหละหน้าดำหมด <laughs>
โอ้โหนั่นเลยสิ
บ้าน
นี่อันนี้คือเป็นสวนถนนนะคะ ถนนแล้วก็เลี้ยวโค้งมาตรงนี้เนี่ยคือถนน เนี่ยถนนตรงนี้เป็นถนน
ถนนก็กว้างอยู่นะคะหัวหน้า
เพราะว่าถนนกว้างหกเมตรเนี่ยริมถนน ส่วนส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือทางเข้าไร่น้องชายที่น้องชายอาจารย์โจ้อ่าเรามาดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงนี่ไงไหมตรงนี้มันก็คือฝายน้ำนี่
นี่เห็นไหมหัวหน้า
นี่มันติดนี่มันฝายใหญ่ดีตรงนี้นี่ใช่ไหม
ใช่หัวหน้า
หญ้ามันขึ้นรกมองไม่เห็น
ใช่ใช่
เดี๋ยวเอามุมที่มันดีๆก็ถือว่า
มันเป็นคลอง นี่เห็นไหมหัวหน้าตรงนี้